สวัสดีครับ พบกับรายการ BuyerGuide รุ่นไหนดีนะครับสำหรับในคลิปนี้ AdminPong เองเนี่ยก็จะมาแนะนำโน้ตบุ๊ก gaming ที่ราคาคุ้มค่าน่าซื้อที่สุดในตลาดเลยนะครับ เริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่น กว่าบาทเท่านั้นเอง โดยจะไม่เกิน สามหมื่น บาทนะครับในสเปค gaming ตัวจริง ไม่ว่าจะเป็น ซี พี ยู นะครับหรือว่าตัวการ์ดจอเองนะครับ อย่างตัว ซี พี ยู ก็จะเป็น Core i รหัส H นะครับ เอ เอ็ม ดี ก็จะเป็นรหัส H เหมือนกัน แล้วก็ตัวการ์ดจอก็จะเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ หรือว่า Radeon RX จากทาง เอ เอ็ม ดี เขา ส่วนตัว RAM ก็จะมาพร้อมกับขนาด แปด กิกะไบต์ รองรับการอัปเกรดได้ทันทีเลย แล้วก็ตัว Storage เขาจะเป็น เอส เอส ดี เอ็ม พอยต์ ทู ห้าหนึ่งสอง กิกะไบต์ด้วยกัน หน้าจอก็เป็นขนาด สิบห้าจุดหนึ่ง นิ้ว หรือว่า สิบหก นิ้ว ที่เขาเรียกเป็น Full เอช ดี Panel ไอ พี เอส Refresh Rate เนี่ยก็อยู่ที่ตั้งแต่ หนึ่งร้อยสิบ เฮิร์ตซ์ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ นะครับ แน่นอนว่านะครับทุกรุ่นมาพร้อมกับ Windows สิบเอ็ด Home สามารถใช้งานทันที แล้วก็ประกันดีสุดเนี่ยจะเป็นแบบ สาม ปี On Site Service ซ่อมฟรีถึงบ้านอีกด้วย แต่ก็จะมีอีกหนึ่งรุ่นพิเศษนะครับที่สเปคเนี่ยเป็น Intel Core i เจ็ดสิบสอง รหัส H แล้วก็ตัวการ์ดจอเองก็จะเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti ที่ราคาไม่เกิน สามหมื่น บาทอีกด้วย ซึ่งผมเองนะครับก็คัดมาแล้วหลากหลายรุ่นหลากหลายแบรนด์ด้วยกัน ทั้งหมดก็มีอยู่ด้วยกัน เก้า รุ่น จะมีสเปคราคาตัวไหนบ้างนั้นไปชมกันต่อได้เลยนะครับ เริ่มต้นจาก สอง ตัวแรกนะครับกับ HP Victus สิบห้า สเปค เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า ห้าหกศูนย์ เอช ได้การ์ดจอเป็น Radeon RX หกห้าศูนย์ศูนย์ เอ็ม ราคาล่าสุดนะครับลดเหลือ สองหมื่นสองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเอง ถูกคุ้มมากๆเลยนะครับ ส่วนสเปคหนึ่งก็จะเป็น HP Victus สิบห้า เหมือนกัน แต่ว่าตัวสเปคจะเป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า ห้าหกศูนย์ เอช แล้วก็จับคู่กับตัวการ์ดจอแยกเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ ราคาลดเหลือนะครับ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท โดย HP Victus สิบห้า นะครับ ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ประจำปี สองพันยี่สิบสอง ที่ถือว่าหน้าตาดูดีนะครับ ดีไซน์ก็พรีเมียมจากแบรนด์ HP เลย มาพร้อมกับสีสันนะครับ อย่างตัว Performance Blue ที่โดดเด่นแล้วก็แตกต่าง พอร์ตการเชื่อมต่อเองก็ถือว่าครบครันนะครับ แล้วก็ที่โดดเด่นเลยจะมาพร้อมกับตัว เอส ดี Card Reader อีกด้วย ประกันเองก็จะแบบ สอง ปี On Site Service ซ่อมฟรีถึงบ้าน โดยสเปคนะครับก็จะแบ่งออกเป็น สอง รุ่นด้วยกันเนาะ ตัวที่ หนึ่ง ก่อนนะครับ Victus สิบห้า ซี พี ยู เป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า ห้าหกศูนย์ เอช การ์ดจอเองก็จะเป็น Radeon RX หกห้าศูนย์ เอ็ม ได้ RAM นะครับ แปด กิก ดี ดี อาร์ สี่ และในส่วนของตัว Storage ก็จะเป็น เอส เอส ดี เอ็ม พอยต์ ทู ห้าหนึ่งสอง กิกะไบต์ หน้าจอขนาด สิบห้าจุดหนึ่ง นิ้ว Full เอช ดี ไอ พี เอส หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ Windows สิบเอ็ด Home ประกัน สอง ปี On Site นะครับ สองหมื่นสองพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนอีกสเปคหนึ่งก็คล้ายๆกันทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งตัว ซี พี ยู RAM Storage หน้าจอนะครับ จะแตกต่างเฉพาะการ์ดจอแยกเท่านั้นนะครับ จะเป็น NVIDIA GeForce RTX ส สามศูนย์ห้าศูนย์ ราคาที่ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก gaming สองรุ่นแรกที่น่าซื้อมากๆกับราคาที่ถูกที่สุดในตลาดแล้วณตอนนี้ มาต่อตัวที่ สาม นะครับกับ Acer Nitro ห้า นะครับ สเปคเป็น Ryzen ห้า ห้าหกศูนย์ เอช การ์ดจอเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ กับราคาถูกสุดเลยนะครับ อยู่ที่ สองหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบ บาทด้วยกัน อ่า ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ประจำปี สองพันยี่สิบสอง จากทาง Acer เขาที่ราคาดี สเปคได้ แล้วก็ฟีเจอร์ gaming โดดๆนะครับ มาพร้อมกับดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยว คีย์บอร์ดเองก็จะเป็นแบบ อาร์ จี บี สี่ โซ สามารถปรับแต่งได้นะครับ ในส่วนตัวระบบความร้อนเนี่ยก็จะเป็น Cool Boost สามารถปรับรอบได้ด้วยตัวเองอีกด้วย การเชื่อมต่อเองก็ถือว่าครบครันนะครับ ทั้งแบบมีสายก็ถือว่าครบถ้วน แล้วก็แบบไร้สายเป็น Wi-Fi แบบ Killer สามารถปรับแต่งได้เพิ่มเติม มาพร้อมกับ Windows สิบเอ็ด Home นะครับ สามารถใช้ทันทีเลย แล้วก็ประกันเองก็เป็นแบบ สาม ปี On Site Service ซ่อมฟรีถึงบ้าน และก็ยังมีบริการซ่อมด่วนเมื่อส่งศูนย์ซ่อมเองภายในสามชั่วโมงอีกด้วย ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ที่น่าสนใจมากๆนะครับ สเปคเต็มเนี่ยก็จะมาพร้อมกับ ซี พี ยู ที่เป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า ห้าหกศูนย์ เอช นะครับ ได้ตัวการ์ดจอเป็น GeForce RTX สามศูนย์ห้าศูนย์ RAM แปด กิก เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสอง หน้าจอขนาด สิบห้าจุดนิ้ว Full เอช ดี ไอ พี เอส หนึ่งร้อยสิบสี่ เฮิรตซ์ด้วยกัน กับราคา สองหมื่นห้าพันสามร้อยสิบ บาท ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ถูกคุ้มจากทาง Acer ณ ตอนนี้ ตัวที่ สี่ นะครับ กับ เอ็ม เอส ไอ จี เอฟ หกสาม Thin สเปคเองเป็น Core ไอ ห้า หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ ศูนย์ เอช นะครับ หรือว่า Core ไอ เจ็ด หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ ศูนย์ เอช ได้การ์ดจอเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ หรือว่า สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti อ่า ราคาอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท นะครับ โดดเด่นเลยเรื่องของการที่เป็นโน้ตบุ๊ก gaming ที่ดีไซน์เบาที่สุดเลยนะครับ เป็นโน้ตบุ๊ก gaming หน้าจอขนาด สิบห้าจุดนิ้ว น้ำหนักแค่ หนึ่งจุดแปดหก กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเบาที่สุดในคลาสแล้ว แล้วก็เมื่อเทียบกับราคาที่ใกล้ๆกันนะครับ ดีไซน์เองก็มีฝาหลังที่เป็นโลหะ แล้วก็โฉบเฉี่ยวนะครับ มีความเป็น เอ็ม เอส ไอ Gaming อย่างจัดเต็ม การเชื่อมต่อเองก็ถือว่าครบถ้วนครบครันนะครับ ประมาณหนึ่งได้ Windows สิบเอ็ด Home ประกันเองก็เป็นแบบ สอง ปี ส่งเคลมซ่อมศูนย์ปกติตามสไตล์ของ เอ็ม เอส ไอ เขา กับในสองตัวสเปคเต็มๆนะครับ ตัวแรกเนี่ยราคา สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ได้ ซี พี ยู เป็น Core ไอ ห้า หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ เอช ได้การ์ดจอแยกเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ RAM แปด กิก เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสอง กิกะไบต์ หน้าจอขนาด สิบห้าจุดนิ้ว Full เอช ดี ไอ พี เอส หนึ่งร้อยสิบสี่ เฮิรตซ์ เมื่อเทียบกับราคาก็ถือว่าคุ้มค่าน่าซื้อนะครับ ส่วนอีกสเปคหนึ่งก็จะมีราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้า พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ได้สเปคที่ดีกว่า แรงลื่นกว่าจาก ซี พี ยู ที่เป็น Core ไอ เจ็ด หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ เอช ได้การ์ดจอแยกเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti RAM แปด กิก เอช ดี ห้าหนึ่งสอง ส่วนอื่นๆเหมือนกันทั้งหมดเลย เรียกได้ว่าเลือกกันได้ตามงบเลย ส่วนถ้าใครอยากได้สเปค ไอ เจ็ด สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti ผมคิดว่าตัวเนี้ยถูกคุ้มที่สุดแล้วณตอนนี้ สำหรับตัวที่ ห้า นะครับ กับตัวที่ หก เนี่ยเป็นโน้ตบุ๊กจากแบรนด์ Lenovo นะครับ ตัวที่ ห้า เนี่ยก็จะเป็น Lenovo IdeaPad Gaming สาม ไอ สเปคเป็น Core ไอ ห้า หนึ่งหนึ่งสามสองศูนย์ เอช นะครับ การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ ราคา สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนตัวที่ หก นะครับ ก็จะเป็น Lenovo IdeaPad Gaming สาม สเปคเป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า ห้าหกศูนย์ เอช ได้การ์ดจอเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti ราคา สองหมื่นห้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับโน้ตบุ๊ก gaming ของทาง Lenovo นะครับ ก็จะเป็นซีรีส์เริ่มต้นนะครับกับ IdeaPad Gaming สาม ไอ อันนี้คือสเปค Intel ถ้าเป็น สาม เฉยๆ จะเป็นสเปค เอ เอ็ม ดี ได้ดีไซน์ที่ดูดีนะครับ พรีเมียมเลย แล้วก็แตกต่างจากโน้ตบุ๊ก gaming อื่นๆ เพราะว่าดีไซน์เนี่ยมันดูแล้วเรียบหรูมากกว่าการที่เป็น gaming จ๋าๆ มาพร้อมกับความทนทานนะครับระดับ Military Grade ตามที่ทาง Lenovo เขาได้เคลมเอาไว้อีกด้วย ตัวหน้าจอเองนะครับก็จะเป็นขนาด สิบห้าจุดหนึ่ง นิ้ว ได้การเชื่อมต่อที่ครบถ้วนครบครันนะครับ มาพร้อมกับ Windows สิบเอ็ด Home สามารถใช้งานได้ทันทีตั้งแต่เปิดเครื่องในครั้งแรก และการรับประกันเองนะครับก็จะเป็นแบบ Premium Care ก็คือ สอง ปีซ่อมฟรีถึงบ้าน และอีก หนึ่ง ปีแรกเนี่ยมีประกันอุบัติเหตุอีกด้วย เรียกว่าถ้าใครเป็นแฟน Lenovo นะครับห้ามพลาดรุ่นนี้เลย ส่วนตัวสเปคเต็มๆนะครับกับ Lenovo IdeaPad Gaming สาม ไอ เนี่ยราคา สองหมื่นหกพันเก้าร้อยสิบ บาทนะครับ ได้ ซี พี ยู เป็นตัว Core ไอ ห้า หนึ่งหนึ่งสามสองศูนย์ เอช ได้การ์ดจอแยกนะครับเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ RAM แปด กิก เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสอง กิกะไบต์ หน้าจอขนาด สิบห้าจุดหนึ่ง นิ้ว Full เอช ดี ไอ พี เอส หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ส่วนอีกสเปคหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นฝั่งของ เอ เอ็ม ดี เขาอย่าง Lenovo IdeaPad Gaming สาม ราคา สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยสิบ บาทนะครับ ซี พี ยู เป็น Ryzen ห้า ห้าหกศูนย์ศูนย์ เอช นะครับ แล้วก็ได้ตัวการ์ดจอแยกเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti ที่แรงยิ่งกว่า RAM แปด กิก เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสอง ส่วนสเปคอื่นก็เหมือนกันทั้งหมด เรียกว่าเลือกกันตามงบเลยว่าอยากได้ ซี พี ยู เป็น Core i หรือว่า Ryzen นะครับ แล้วก็การ์ดจอแยกด้วยว่าจะเป็น Ti หรือเปล่า มาต่อที่ตัวที่ เจ็ด นะครับ กับ MSI Bravo 15 สเปคเป็น Ryzen ห้า ห้าหกศูนย์ศูนย์ เอช หรือว่า Ryzen เจ็ด ห้าแปดศูนย์ศูนย์ เอช นะครับ จับคู่กับตัวการ์ดจอ Radeon อาร์ เอ็กซ์ หกห้าศูนย์ศูนย์ เอ็ม กับราคา สองห หมื่นสี่พันเก้าร้อยสิบ บาท หรือ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ที่เป็นสเปค A บวก A ก็คือ ซี พี ยู เป็น เอ เอ็ม ดี การ์ดจอเองก็เป็น เอ เอ็ม ดี นะครับและดีไซน์นะครับที่ดูดีนะครับ แต่ว่าก็มีความแตกต่างจาก เอ็ม เอส ไอ ปกติ เพราะว่าโลโก้เนี่ยจะเป็นนก Thunderbird ไม่ใช่รูปมังกร สีสันเองนะครับก็จะเป็นแบบสีดำ คีย์บอร์ดก็เป็นไฟสีแดง มีเรื่องของระบบความร้อนนะครับ Cooler Boost ที่ช่วยนำพาความร้อนออกไปอย่างดี แล้วก็ตัวเครื่องเองก็ทำงานอย่างประสิทธิภาพสูงด้วย มาพร้อมกับ Windows สิบเอ็ด Home นะครับ ใช้งานได้ทันทีเลย แล้วก็การรับประกันก็เป็นแบบ สอง ปี ส่งศูนย์เคลมเองตามสไตล์ของ เอ็ม เอส ไอ เขาสำหรับตัวสเปคเต็มๆนะครับ เริ่มจากตัว สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยสิบ บาทละกันนะครับ ได้ ซี พี ยู เป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า ห้าหกศูนย์ เอช การ์ดจอเป็น Radeon RX หกห้าศูนย์ เอ็ม ได้ แรม แปด กิกนะครับ เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสอง หน้าจอขนาด สิบห้าจุดหนึ่ง นิ้ว Full เอช ดี ไอ พี เอส หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ด้วยกัน ก็ถือว่าคุ้มค่านะ กับงบประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาท ส่วนว่าถ้าใครเนี่ยอยากได้สเปคแรงกว่านั้นนะครับ จะเลือกซื้อเป็น เอ็ม เอส ไอ Bravo สิบห้า ราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทก็ได้นะ ได้ ซี พี ยู เป็นตัว Ryzen เจ็ด ห้าแปดศูนย์ เอช นะครับ การ์ดจอเองก็จะเป็น อาร์ เอ็กซ์ หกห้าศูนย์ เอ็ม แรม แปด กิก เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสอง ส่วนที่เหลืออย่างอื่นก็เหมือนกันทั้งหมดเลย โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่า Ryzen ห้า เนี่ยก็อาจจะน่าซื้อกว่านะ เพราะว่ามันประหยัดกว่าเยอะเลย มาดูกันต่อที่ตัวที่ แปด นะครับ กับ HP Victus 16 สเปคเป็น ไอ ห้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เอช ได้การ์ดจอเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti กับราคานะครับลดแล้วเหลือเพียง สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเอง ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ถูกคุ้มมาก ๆ เลย เมื่อเทียบกับตัวสเปค และก็ตัวหน้าจอที่เป็นขนาด สิบหก นิ้ว และได้เป็น Panel ไอ พี เอส เกรดสูง เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย แล้วก็ถือว่าถ้าใครเนี่ยต้องการโน้ตบุ๊กหน้าจอใหญ่ สิบหก นิ้ว ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มาก ๆ นะครับ กับดีไซน์ที่พรีเมียม แล้วก็ดูดี ก็เรียกว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องกับตัว Victus สิบห้า เลยก็ว่าได้ น้ำหนักเองก็อาจจะมากกว่าเล็กน้อย แต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พกพาสะดวกไม่แพ้กัน ตอบโจทย์ในการใช้งานทั้งตัว gaming หรือว่างาน creator เพราะว่าหน้าจอเนี่ยถือว่าดีสุดแล้วในคลาสกับราคาไม่เกิน สามหมื่น บาท แน่นอนว่านะครับได้ Windows สิบเอ็ด Home สามารถใช้งานทันทีเลย แล้วก็ประกันก็เป็นแบบ สอง ปี All Service ซ่อมฟรีถึงบ้าน ในส่วนของตัวสเปคเต็มๆนะครับ ก็จะมาพร้อมกับตัว ซี พี ยู ที่เป็น Core ไอ ห้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เอช การ์ดจอเองก็จะเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti ได้ในส่วนของตัว RAM แปด กิก และในช่วงเนี้ย HP ก็แถม RAM ด้วยก็คือ แปด บวก แปด เป็น สิบหก เฮ้ย คุ้มนะ ได้ตัว Storage นะครับ เป็น เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสอง กิกะไบต์ หน้าจอขนาด สิบหกจุดหนึ่ง นิ้ว Panel ไอ พี เอส Full เอช ดี หนึ่งร้อยสิบสี่ เฮิรตซ์ เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับราคา สองหมื่นเจ็ จ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท เรียกว่าถ้าใครต้องการจอดี สเปคแรงลื่นโดยรวม ผมว่าตัวเนี้ยน่าซื้อมากๆเลยทีเดียว ปิดท้ายนะครับกับตัวที่ เก้า อย่างแบรนด์ Colorful รุ่น เอ็กซ์ สิบห้า เอ็กซ์ เอส สเปคเป็น Core ไอ ห้า หนึ่งสองห้าศูนย์ศูนย์ เอช ได้การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ หรือว่า สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti โดยมีราคาอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท ถึง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นแบรนด์น้องใหม่ในไทยที่ทางร้านเดวาไอพาสันเนี่ยนำเข้ามาขายด้วยตัวของร้านเองเลย โดยตรงนะครับทำให้ทำราคาให้ดี และก็ได้ตัวสเปคใหม่ อย่างตัว ซี พี ยู ที่เป็น Core ไอ ห้า Gen สิบสอง รหัส H อย่างที่แบรนด์อื่นเนี่ยให้ได้ยาก โดยมีความโดดเด่นนะครับเรื่องของตัวน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า กิโลกรัม ตัวเครื่องเองก็ถือว่ามีความบางกว่าโน้ตบุ๊กทั่วๆไป ฝาหลังเองนะครับก็จะมีโลโก้ภาษาจีนอยู่ที่เรียกว่ามีความหมายว่าผู้นำหรือว่าเครื่องมือของผู้บัญชาการเออก็ถือว่าแตกต่างแล้วก็ดูไม่ไม่ซ้ำกับโน้ตบุ๊ก gaming รุ่นอื่นๆหรือว่าแบรนด์อื่นๆเลย การเชื่อมต่อเองก็ครบครันนะครับด้วยพอร์ตต่างๆ และมีพอร์ต Thunderbolt สี่ ด้วยเออตรงนี้ผมก็ถือว่าโดดเด่นแล้วก็เหนือชั้นนะเนาะและที่โดดเด่นไม่แพ้กันนะครับก็จะได้แรมมาเลยขนาด สิบหก กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ สี่ เอส เอส ดี ก็ ห้าหนึ่งสอง แหละนะครับและได้ Windows สิบเอ็ด Home สามารถใช้งานทันที ประกันเองก็เป็นแบบ สอง ปีนะครับส่งเคลมที่ร้านเดวาไอพาสันโดยตรง ในส่วนของตัวสเปคเต็มๆนะครับรุ่นราคา สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับก็จะเป็น Colorful เอ็กซ์ สิบห้า เอ็กซ์ เอส ซี พี ยู เป็นตัว Core ไอ ห้า หนึ่งสองห้าศูนย์ศูนย์ เอช แน่นอนว่าทำงานแบบ Hybrid Core การ์ดจอก็จะเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ โดดเด่นเลยก็คือได้แรมมาขนาด สิบหก กิก พร้อมใช้งานทันทีนะครับ เอส เอส ดี ก็เป็น ห้าหนึ่งสอง กิกะไบต์ หน้าจอขนาด สิบห้าจุดนิ้ว Full เอช ดี ไอ พี เอส หนึ่งร้อยสิบสี่ เฮิรตซ์ ส่วนอีกสเปคหนึ่งนะครับกับราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทเนี่ยก็จะมีความต่างเฉพาะการ์ดจอเท่านั้นที่เป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti ที่แรงกว่ากับส่วนต่าง สองพัน บาท เพื่อนๆก็ลองเลือกดูแล้วกัน แต่ส่วนตัวผมนะ ผมคิดว่าคงจะเลือกเป็น Ti เพราะว่ามันต่างแค่ สองพัน มันแรงลื่นมากกว่าแน่นอน ส่วนถ้าใครนะครับ ยังไม่ค่อยรู้จักกับแบรนด์ Colorful ก็บอกได้เลยว่าเขาก็เป็นแบรนด์น้องใหม่นะ ในส่วนของตัวโน้ตบุ๊ก แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของตัว พี ซี Component เนี่ยเขาทำตลาดมานานแล้ว แล้วก็เดวาเองก็ขายมานานแล้ว ซึ่งผมเชื่อว่าบริการหลังการขายก็น่าจะเชื่อมั่นได้นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับโน้ตบุ๊ก gaming ราคาอยู่ที่ สองหมื่น กว่าบาท ไม่เกิน สองหมื่น บาทกับ เก้า รุ่นทั้งหมดนี้ เพื่อนๆชอบรุ่นไหนก็สามารถมาบอกมาแชร์กันได้เลย หรือว่ามีคอมเมนต์เพิ่มเติมก็สามารถมาช่วยผมรีวิวได้เหมือนกัน และผมแนะนำปิดท้ายอีกนิดนึงนะครับว่าถ้าโน้ตบุ๊กเครื่องไหนเนี่ยได้แรมมาแปดกิกก็ควรจะเผื่องบไว้นิดนึงประมาณพันนิดๆเพิ่มแรมด้วยนะโดยซื้อแรมแปดกิกเพิ่มเข้ามาก็แปดบวกแปดเป็นสิบหกเพราะว่าในการเล่นเกมจริงๆในยุคนี้แรมแปดกิกผมว่าไม่พอและสิบหกกิกเนี่ยช่วยเรื่องของความลื่นไหลแล้วก็ frame rate บางเกมได้ด้วยนะฉะนั้นแล้วคุ้มค่าที่จะอัปเกรดแรมจากแปดเป็นสิบหกแน่นอนนะครับส่วนในคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไว้เจอเจอกันใหม่ในคลิปรายการ BuyerGuideรุ่นไหนดีต่อๆไปสวัสดีครับ